www.clip.กระฉ่อน.com เรารวมคลิปดีๆเด็ดๆมากมายจากทั่วโลกไว้ให้ท่านรับชมกันอย่างต่อเนื่องอย่าลืมแวะเข้าไปรับชมกันนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับผมเปียกข้าวปุ้นบายกระฉ่อนครับ
สวัสดีครับ เชษฐ์ใบกระฉ่อนครับ
ครับท่านผู้ชมครับวันนี้เราจะมาพูดถึงเหรียญสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชชาววัดอรุณ
ครับ
ซึ่ง เป็นความภาคภูมิใจของชาวฝั่งธนบุรีชาววัดอรุณ
ครับ
ที่สร้างขึ้นมาโดยนายห้างวิทย์วัดอรุณและคุณโตวัดอรุณจำนวนการสร้าง 29,999 เหรียญ ท่านผู้ชมครับแล้วเจตนาการสร้างในครั้งนี้เพื่ออะไรครับพี่เชษฐ์
แจกฟรีครับ
แจกฟรีครับท่านผู้ชมครับและผมบอกเลยนะครับว่าเหรียญรุ่นนี้เป็นเหรียญประวัติศาสตร์ของชาววัดอรุณ
ครับ ครับ
และเป็นเหรียญรุ่นเดียวของชาววัดอรุณ เพราะอะไรครับเพราะบล็อกที่เราสร้างนั้นได้ถูกทำลายแล้วในวันพิธีมหาเทวาภิเษกที่วัดบางแวก
ได้ครับ
สมควรแก่การเก็บรักษาเป็นอย่างยิ่ง
ครับ
และท่านผู้ชมครับ การสร้างเหรียญรุ่นนี้ขึ้นมานั้นได้เกิดสิ่งมหัศจรรย์เกิดปาฏิหาริย์และความเหลือเชื่อ ที่เกิดขึ้นด้วยประสบการณ์ของผมเอง
ครับ
และของประชาชนที่เห็นเหตุการณ์
ครับ
เอาง่ายๆเลยครั้งแรกที่เรานำมวลสาร ไปหลอมที่โรงหล่อหลอม
ครับ
นั่นก็คือตะกรุดทองคำ
ครับ
นำไปหลอมรวม
ครับ
เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นครับพี่เชษฐ์
อ๋อหล่อไม่ละลายครับผม
หลอมไม่ละลายครับท่านผู้ชมครับแต่ว่าจะให้พี่เชษฐ์อธิบายตอนนี้ก็คงไม่จบ
ครับ
นะท่านก็สามารถติดตามได้ที่คลิป กะฉ่อน.com ของเรา
ครับ
นะเราจะมีคลิปให้ท่านชม และก็เหรียญรุ่นนี้นะครับท่านผู้ชมครับได้ผ่านพิธีปลุกเสก3 ครั้ง
ครับ
โอ้ปกติเหรียญเนี่ยเราก็ปลุกเสกกันครั้งเดียวนะฮะ
ใช่
แต่เหรียญของเราปลุกเสก3 ครั้งครั้งแรกปลุกเสกที่วัดหนองม่วง ราชบุรี ครั้งที่2เรามาปลุกเสกที่วัดบางแวกอันนี้คือปลุกเสกใหญ่เลยนะ
ดูเสกยิ่งใหญ่ครับ
โอ้โหอลังการมากไปดูในคลิปได้เลยล้นวัดเลยครับ
ครับ โอ้โห ห่วงครับ
และการปลุกเสกที่วัดบางแวก 22 เมษายนที่ผ่านมา
ครับ
ก็ได้เกิดปาฏิหาริย์ครับท่านผู้ชม มีนักข่าวหนังสือพิมพ์เอาฉบับหนึ่งแล้วกันนะผมไม่อยากจะเอ่ยไปดูในคลิปได้นะครับ
ครับ
นักข่าวได้เห็นปาฏิหาริย์ เห็นองค์พระรูปครับ ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ลอยอยู่บนท้องฟ้า
ครับ
โอ้โหขนลุกเลยครับเพราะผมก็อยู่ในเหตุการณ์เหมือนกัน
ครับ
นี่ก็คือสิ่งมหัศจรรย์ที่เกิดขึ้นนะฮะท่านผู้ชมครับ สุดยอดมากๆแล้วก็ครั้งที่3เราก็มีพิธีสมโภชเบิกพระเนตรนะองค์พระรูปพระบาทสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชชาวอรุณนะที่วัดอรุณราชวราราม ผมจึงอยากจะย้ำนะครับย้ำท่านผู้ชมว่า สมควรเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ท่านต้องเก็บรักษาเอาไว้เป็นอย่างดี นะฮะซึ่งก็ได้รับความศรัทธาความเลื่อมใสนะฮะจากหนังสือพิมพ์หลายๆฉบับไม่ว่าจะเป็นข่าวสดบ้านเมืองสยามรัฐ คมชัดลึก
มากมาย
ซึ่งในห้าง วิวารุณและเฮียโตวารุณก็ไม่ได้บอกกล่าวอะไรมากมายคือเห็นคลิปแล้วเกิดความศรัทธา
ครับ
ขอมาทำข่าวทำคลิปเราเปิดกว้างอยู่แล้วฮะเว็บไซต์เราเปิดกว้างอยู่แล้วก็ทำข่าวทำคลิปหนังสือพระหลายๆฉบับไปลงเป็นคอลัมน์ นี่ก็คือความเลื่อมใสของ ทุกคนนะฮะที่มีผมว่าเก็บเอาไว้ให้ดีควรเก็บรักษาเอาไว้นะครับเพราะว่าเหรียญของเรานั้น 29,999 เหรียญนั้น แจกหมดแล้วครับ
ครับ
เพราะการแจกใหญ่ครั้งล่าสุดพิธีนี่ไงพิธีสมโภชเบิกพระเนตรองค์พระรูปพระบาทสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชชาววัดอรุณเราแจกที่หน้าบริษัทกะฉ่อนดอทคอม
หลายครั้งครับ
ที่เรานำพระองค์ท่านมาประดิษฐานที่ศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชชาววัดอรุณ
ครับ
วันนั้นในห้างทั้งสองท่านเลยนะแจกชุดใหญ่เลยครับ
แอบเป็นพันโอ้ 2-3 พันนะครับ
เสื้อที่มีอะไรที่มีเหรียญที่มีแจกหมดเลย
ครับ
นะฮะท่านผู้ชมครับสมควรเป็นอย่างยิ่งที่จะเก็บรักษาแล้วปาฏิหาริย์ คนที่เขานำไปห้อยบูชานะฮะโอ้โห เกิดขึ้นมากแคล้วคลาด มีนะครับคนที่ ขับมอเตอร์ไซค์
ครับ
ไปล้มไปคว่ำ ไม่เป็นไรครับท่านผู้ชม นะคล้องแล้วเกิดอะไรครับโชคลาภ เอาง่ายๆเลยครับทีมงานกะฉ่อนดอทคอม ในห้างบอกมาก็ถูกหวยกันแทบทุกคน
ครับ
อันนี้ผมไม่ได้โม้นะฮะ
นะฮะครับผม
ในห้างก็ถูกครับ จริงๆครับท่านผู้ชมจริงๆนะฮะนี่ฮะแคล้วคลาดปลอดภัยนะฮะ
ครับ
อ้าวเกิดโชคลาภเสริมบารมีเสริมลูกอุ่นหน้าเก็บรักษาเอาไว้นะครับท่านผู้ชมครับเหรียญรุ่นนี้ผมบอกได้เลยว่าเป็นเหรียญดีมีอนาคตไกลในเวลาอันใกล้ สุดยอดสมควรแก่การเก็บรักษา แล้วท่านที่ไม่มีล่ะครับ ผมก็อยากจะบอกได้เลยว่าท่านลองย้อนไปดูคลิปที่เราแจกเหรียญไปนะฮะถ้าเกิดว่าท่านเจอพรรคพวกหรือเพื่อนๆก็ไปขอแบ่งแล้วกัน
ไม่มีจริง
ถ้าไม่มีจริงนะอันนี้ก็สุดแท้แต่ท่านนะแต่ถ้าเกิดว่าท่านว่างหรือว่าผ่านไปผ่านมานะครับเรามีศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชชาววัดอรุณนะครับ โอ้สุดยอดครับท่านผู้ชมครับศักดิ์สิทธิ์มากๆแต่ละวันนะครับก็มีประชาชนทั่วไป เดินมากราบไหว้พระองค์ท่านมาขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์เสริมบารมีให้ตนขอโชคขอลาภนะฮะมีทั้งดอกไม้เครื่อง
ครับ ขอโชคขอลาภครับ เส้นโอ้เยอะแยะมากมาย
เส้นโอ้เยอะแยะนะฮะโอ้ท่านผู้ชมครับผ่านไปมาลองมากราบไหว้ดูนะครับที่ศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชชาววัดอรุณอยู่ที่ถนนวังเดิม
ครับ ซอย3
ซอย 3 เยื้องๆกับสน.บางกอกใหญ่หาไม่ยากนะครับ
ครับปากซอย ครับ ครับ
และรายละเอียดในการสร้างเหรียญสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชชาววัดอรุณพร้อมสร้างองค์พระรูปพระบาทสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชชาววัดอรุณและสาระสื่อต่างๆนะครับท่านผู้ชมสามารถรับชมได้ตั้งแต่ต้นยันจบได้ที่ www กะฉ่อน .com Socialcam ก็กะฉ่อน .com นะครับถ้าเป็นทาง YouTube ที่ค่ายเพลงกะฉ่อน .com และ Facebook ครับที่แฟนเพจของเรากะฉ่อนคลิปเด็ดอีกหนึ่งช่องทางครับใหม่สดสดร้อนๆนะครับ www clip.kachon.com เราจะรวมคลิปทั้งหมดนะครับทั่วโลกมาให้ท่านผู้ชมได้ชมฟรี
ครับ
สำหรับคลิปนี้ อิ่มบุญกันทุกท่านนะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับคุณเบียร์
สวัสดีครับ รังสรรค์ผลงานโดยกระฉ่อน.com